สวัสดีครับ มื้อนี้มาที่ บ้านห้วยยางนะครับผมตำบลละหารอำเภอจตุรัสนะครับผมชัยภูมิ มาเบิ่ง แหล่งผลิตนะครับแหล่งผลิตเครื่องสับมันนะครับผม เนี่ยเป็นเครื่องสับมัน ที่เตรียมส่งแล้วครับผมพร้อมส่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่ครับ ความสวยความหล่อ ตัวเครื่องนะครับผม ที่จะส่งไปนะครับผม ส่งไปให้ลูกค้านะครับผม ส่งไปจังหวัดตากนะพี่น้องจังหวัดตากครับไปจังหวัดตาก สองตัวนี้นะครับผม ดูรอเราเอาการเลยนะครับผม เข้ามาเบิ่งในอูกันครับผม เป็นงานตัดนะครับผมตัดด้วย พลาสมานะครับพลาสมาใส่ทอดบอดี้รุ่น SG51 นะครับผม ทอดบอดี้รุ่น SG51 มาฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน เจียนะครับเจียเก็บแต่งชิ้นงานนะครับผม
เอาไม่สวยแล้ว
เพื่อให้งานออกมา สวย นะครับ งานเชื่อมก็จะเป็นงานเชื่อมไฟฟ้านะครับผมเชื่อมด้วยลวดเชื่อมไฟฟ้า นะครับ เป็นงานเชื่อมนะครับผม เป็น ผลิตเครื่องซับมันนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับผม ที่กำลังมองหานะครับ เครื่องซับมันนะครับผม ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อ นี่แหละครับ มังกรการช่างนะครับผมจังหวัดชัยภูมินะครับผลิตเครื่องซับมัน เหล็กใหญ่นะครับเพิ่นผลิตเบิดนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็0872607052นะครับผมลองสอบถามเบิ่งนะ เบิ่งงานตัดกันครับนี่ใบตัดพึ่งมาส่งหมาดๆนะครับผม เป็นใบตัดขนาด14นิ้วนะครับผมใบสีเขียว ปกติมาส่งสีแดงนะครับผมพอดีรถนี่ของเขาไม่ทันนะครับผมได้สีเขียวมาโดยการเทส เหล็กฉากนะครับเทสตัดด้วยเหล็กฉาก นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผม ตัดทีละ3เซนนะครับผม ทับกันตัดทีเดียว3เซนนะครับผม นี่เป็นประสิทธิภาพของใบตัดนะครับผมใบตัด14นิ้ว ราคากันเองครับพี่น้องติดต่อสอบถามได้เด้อใบตัดนะครับผม นี่ตัดเหล็กเผาเห็นเบิ่งเลยครับ เผาขนาดไหนเนาะครับผมบ่มั่นใจนี่1นิ้วบ่ น่าจะ1นิ้วนะครับพี่น้อง สนใจอุปกรณ์ในงานเชื่อมตัดขัดเจียก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องครับ 0909074451 ครับผม หรือติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทเลิศอรุณเทรดดิ้งทุกสาขาครับผม ดูไฟนะครับไฟนี่บ่งบอกถึงลักษณะการกินเนื้อเหล็กนะครับผม ขาดเรียบร้อยครับผม ไฟแตกสดๆเลยครับเป็นที่มาของเชื่อมตัดไฟบินเนาะ นี่ เมกาครับ1กล่องก็บรรจุ25ใบนะครับพี่น้อง1กล่องบรรจุ25ใบ เป็นเนื้อสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นเนื้อสีเขียว ปกติจะเป็นเนื้อสีเหลืองนะครับ ทางนี้จะเป็น เครื่องที่ เก็บรายละเอียดนะครับผมหลังจากเจียแต่งเรียบร้อยเก็บรายละเอียดนะครับพร้อมที่จะลงสีนะครับผม ก็ น่าจะรอลงสีทีเดียวหลายๆเครื่องครับติดเครื่องทีเดียวพ่น นะครับ เครื่องซับมันนะครับพี่น้องเป็น ผลิตเครื่องซับมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เกษตรกรปลูกมันนะครับอยากได้ไปซับมันสำปะหลังนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาด้วยครับเด้อ ว่า แรงผลิตเป็นซับ ได้เท่าใดก็ติดต่อสอบถามเบิ่งตามเบอร์โทรที่บอกไปนะครับเดี๋ยวให้อีกหลังคลิปนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นส่วนประกอบของใบมีดเนาะ ส่วนประกอบของใบมีดครับเนี่ยใบมีดขันเข่ารูสีเห็นนะครับผม เห็นกองลวดเชื่อมนะครับนี่นะครับลวดเชื่อมเป็นลวดโกเบนะครับผมโกเบ K30 นะครับผม เป็นโกเบขาวนะครับผม ถ้าเป็นตัวแดงหน่อยจะเป็น RB นะครับผม เนี่ยสนใจอุปกรณ์งาน เชื่อมตัดขัดแจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม บริษัทเลิศรุ่นเทรดดิ้งสำนักงานใหญ่อยู่ ถนน เศรษฐกิจ1ตำบลท่าทรายเด้อพี่น้องเด้อ มหาชัยนะครับผมอำเภอเมืองสมุทรสาคร นี่เป็นงานเชื่อมนะครับเนาะงานเชื่อมเพิ่นก็หลายอยู่ครับงานเพิ่นหลายครับงานเข้าหลายช่วงนี้เนาะ สาขาที่1อยู่ถนนเพชรเกษมนะครับผมตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับผมออกจากกรุงเทพมาเลยฟาร์มจระเข้สามพรานไปนิดนึงนะครับผม สาขาที่2อยู่ที่ ซอยหมู่บ้านพงศิริชัย2ครับผมข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่เด้อพี่น้องข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่ สำหรับผมก็ เป็นเซลล์นะครับเป็นพนักงานขายประจำสาขาที่3โคราชนะครับผม ไก่หมองใดไปดูสินค้าเชื่อมตัดคัดแยกได้มาครับถ้าสนใจเครื่องสับมันก่อนนี้แหละครับมังกรการช่างนะครับผม 0872607052 นะครับผมก็ลองติดต่อสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ